One News ตรงไปตรงมา
อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารสูงในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 18 ถนนนราธิวาสนั่นเองนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่อุ๋ย
ครับ นี่เป็นในเมืองพื้นที่ในเมืองย่านสาทรเลยนะฮะตอนนี้เหตุนี้ลำบากแล้วนะครับเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับอาคารก็เริ่มมีรอยแตกร้าวขึ้นมาด้วยนะครับเราไปตรวจสอบความคืบหน้าล่าสุดจากเจ้าหน้าที่ที่ทำงานดับเพลิงแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ติดในอาคารอยู่ในพื้นที่นะครับคุณอรรถพรรักร้อยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับคุณอรรถพรครับ
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงครับตอนนี้สถานการณ์ณขณะนี้ในที่เกิดเหตุเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม สถานการณ์ณขณะนี้นะครับบริเวณชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น 8 นะครับมีแสงเพลิงขึ้นมาอีกแล้วครับจำนวนมากเลย
ครับ ครับทั้งหมดนี่อาคารนี่10 ชั้น
ยังควบคุมไม่ได้เลยครับ
อาคารนี่10ชั้นใช่ไหมครับ
ประมาณ10 ชั้นที่10 ชั้นครับผม
ครับ ตอนนี้ไฟต้นเพลิงเนี่ยอยู่ตรงชั้นไหนครับคุณอรรถพร
ต้นเพลิงที่ผมได้คุยกับคนขับรถของบ้านหลังนี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณชั้น
ครับ
3 ขึ้นไปนะครับ
ชั้น3ขึ้นไป
ใช่ครับจากชั้น 3 ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ยันชั้นสุดท้ายแล้วพี่
แต่ว่าไฟนี่ไปถึงชั้นไหนแล้วนะฮะ
โอ้ชั้นดาดฟ้าแล้วครับตอนนี้แสงเพลิงออกมาอีกจำนวนมากเลยพี่
อ๋อฮะ
ยังควบคุมเพลิงไม่ได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
ที่ยังเข้าไปควบคุมเพลิงไม่ได้ตอนนี้อุปสรรคคืออะไร
ยังไม่ โอ้โห ยังไม่ได้เลยพี่ยังไม่ได้ตอนนี้ผมอยู่ในซอยนราธิวาส 18 นะครับยืนสังเกตการณ์อยู่นะพี่
ครับ คือ
ครับผม
ยังไม่ได้นี่คือหมายถึงว่ารถน้ำเข้าไปไม่ถึงสักคันเลยเงี้ย
รถน้ำมาเข้ามาถึงหมดแล้วพี่แต่คือว่าฉีดไม่ถึงพี่ตอนนี้แสงเพลิงมันออกมาจำนวนมากเลย
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็พวกเศษกระเบื้องอะไรเริ่มหล่นลงมาจำนวนมากเลยพี่ตอนนี้ครับ
ครับ ครับนี่เป็นอาคารที่พักอาศัยหรือว่าอาคารอะไรฮะ
เป็นอาคารที่พักอาศัยพี่ได้ข้อมูลจากคนขับรถที่บ้านหลังนี้เป็นเห็นบอกว่าเป็นบ้านของอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับผม
ครับไม่ได้เป็นคอนโดเป็นอะไรพวกนี้
ครับผม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นบ้านพักครับผมเขาเห็นบอกสร้างให้พวกพี่น้องเขาอยู่กันนะครับ
อ๋อแต่ว่าสูงหลายชั้น
ใช่ครับผม
มีใครติดอยู่ในบ้านในอาคารหลังนี้บ้างครับ
เบื้องต้นตอนนี้เจอผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายครับยืนยันจากอาสานะครับเป็นผู้หญิงครับ
เยอะไหมฮะ ครับ
อยู่บริเวณชั้น 7ของตัวตึกดังกล่าวนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากแสงเพลิงยังมีจำนวนมากอยู่ครับผม
ครับนี่คืออาสาที่เข้าไปในตึกใช่ไหมฮะแล้วไปเจอคนเสียชีวิตที่ชั้น 7
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ครับผมมีชุดBA ลุยเข้าไปอยู่ที่เกิดเหตุอยู่ครับผม
ครับมีคน
ครับผม
ที่ติดค้างแล้วเราเห็นเขาไหมฮะ
ก็เห็นรับแจ้งเบื้องต้นกระโดดลงมาหนึ่งรายนะครับ
เอาเลยฮะ
นำอาสานำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับผม
กระโดดลงมาเลยเหรอฮะ
โดดลงมาจากบริเวณชั้น 3ครับชั้น 3ครับผมอาสานำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ครับตอนนี้เราใช้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าณขณะนี้ทำยังไงครับในเมื่อรถน้ำไปถึงแล้วก็ฉีดไม่ถึง
โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะหมดเลยครับ
ครับ
น้ำจะหมดเลยที่ตอนนี้เขาเห็นฉีดน้ำอยู่นะครับกำลังรอรถน้ำเข้ามาช่วงซอยนราธิวาส
ครับ
18นะครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่นราธิวาส 18นี่โอ้โหแสงเพลิงออกมาอีกจำนวนมากเลยครับตอนนี้
ครับ
ควบคุมยากมากครับ
ครับพื้นที่การจราจรโดยรอบต้องกันถึงตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม รอบนอกมีเจ้าที่จราจรสน.บางพานะครับ
ครับ
ปิดการจราจรช่วงปากซอยนราธิวาส 18 นะครับ
ครับ
ไม่ให้ ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามาด้านในนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับเอาละครับ
เพราะจากนราธิวาส 18 เข้ามาก็จากประมาณ
ครับ
500 เมตรได้พี่
ครับ
ครับผม
เอาเป็นว่าสถานการณ์ณขณะนี้ยังควบคุมได้ยากแล้วก็ลำบากมาก
ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ครับยากมากครับผม
ตัวอาคารเป็นยังไงครับตัวอาคาร
มีรอยร้าวแล้วครับ
มีรอยร้าวแล้ว
มีรอยร้าวแล้วครับพี่
ตรงไหนฮะรอยร้าวตรงไหน
ช่วงชั้น 5ครับผมชั้น 5ครับผม
ครับขอบคุณนะครับความคืบหน้าจะได้ตรวจสอบต่อนะครับ
โอ้ครับผมครับผม ได้ครับพี่ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ โอ้นี่เหตุใหญ่นะฮะ
โอ้
ครับ
ค่ะ
ใช่ก็ปัญหาก็
พี่
ครับ
คือทั้งซอยแคบ แล้วก็น้ำก็ยังหมดอีกด้วยใช่ไหมครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ควบคุมได้ยากมากๆเลย
ใช่แล้วก็อยู่สูงด้วยไงน้ำมัน
อืม
รถน้ำไปถึงก็ฉีดไม่ถึงแต่ว่ารถ
ฉีดแรงไม่ถึง
ใช่
กระเช้าเนี่ยมันใหญ่ไงเข้า
ครับ
ค่ะ
ซอยไม่ได้
ซอยแคบ
อืม
มีผู้เสียชีวิตแล้ว1คนนะครับมีคนกระโดดลงมาด้วยบาดเจ็บ1คนที่เหลือก็ต้องรอดูว่ามีใครติดค้างในอาคารอีกหรือไม่
ครับ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา